เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้เสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงถวายพวงมาลัยสักการะทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาและทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาทรงรับผ้าขาวซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝนถวายที่พระเศียรแล้วเสด็จลงจากเกยทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรจากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์แล้วทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ส่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการ ต่อจากนั้นพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เมื่อเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณพระอุโบสถ สมัยก่อนพระมหากษัตริย์ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์พระราชทานแก่เจ้านายและขุนนางที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถเท่านั้น แต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรอบพระอุโบสถด้วยสืบมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน